สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่ติดตามนโยบายขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันหรือ Stronger Together วันนี้วันที่ 19 พฤษภาคม 2565 เวลา 19 นาฬิกา ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรี ณัฐพงศ์สัตยานุรักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว ท่านพันตำรวจเอกปรีชาสมสถาน รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว และพันตำรวจเอก พีระเดชเจริญสุข ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเขาสิงโต ได้มอบหมายให้กระผมพันตำรวจตรีอิสระพันธ์อิมรังสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเขาสิงโต พร้อมชุดชุมชนสัมพันธ์ และชุดปฏิบัติการไซเบอร์วิลเลจลงพื้นที่บ้านคลองบางนัด หมู่ 11 ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว เพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อนต่างๆ ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่หมู่ 11 ของท่านผู้ใหญ่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ใหญ่บรรณาด่านสาครนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 11 นะคะ ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้วนะคะ ดิฉันเองนะคะก็ได้รับการประสานงานจากทางเจ้าหน้าที่นะคะ ตั้งแต่โครงการชุมชนยั่งยืน แล้วก็เจ้าหน้าที่ได้เข้ามาในพื้นที่นะคะ แล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชน จนต่อเนื่องมาถึงโครงการไซเบอร์วิลเลจเป็นการแจ้งข่าวสารในกลุ่มไลน์ไม่ว่ามิจฉาชีพจะเข้ามาหลอกลวงในกลุ่มไลน์ทางด้านต่างๆ แล้วก็มีการประสานงาน แจ้งเตือนให้ชาวบ้านพี่น้องประชาชนในชุมชนของเราได้รับทราบ และหลังจากนั้นนะคะทางท่านเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้ลงพื้นที่เพื่อสอบถามปัญหาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ว่ามีความต้องการ หรือมีปัญหาอะไรเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่ได้แก้ไขนะคะ หลังจากเราได้ประสานงานทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ประสานงานติดต่อนะคะ เรื่องถนนนะคะ เรื่องด้วยถนนของเราเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็ได้รับการแก้ไขนะคะ และก็รับการประสานงานมานะคะ ว่าจะเข้ามาดำเนินการซ่อมแซมถนนลาดยาง แล้วก็จะมาลาดยางใหม่ให้เรานะคะ นี่คือความภาคภูมิใจของชุมชนของเรานะคะ ที่ได้โครงการนี้เข้ามาช่วยเหลือนะคะ
ครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่บรรณาด่านสาครนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านคลองนัดหมู่ 11 ตำบลบ้านแก้งอำเภอเมืองนะครับกับผมและทีมงานชุดปฏิบัติการก็จะได้นำปัญหาต่างๆ ที่ท่านผู้ใหญ่ได้นำเรียนต่อพี่น้องประชาชนนะครับ เพื่อเสนอผู้บังคับบัญชานะครับ ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการแก้ไขในลำดับต่อไปครับผมสวัสดีครับ